อันยองสวัสดีครับทุกคน อากาศวันนี้ที่เกาหลีหนาวมาก-5 องศาเลยนะ สงสารต้นไม้มากเลย ไม่มีเสื้อใส่ก่อนไปตลาดขอแวะมาซื้อลอตเตอรี่สักใบก่อนเด้อเพื่อมีโชคมีลาภกับเขารางวัลที่หนึ่งจะไปที่ไหนถ้าไม่ใช่โอปป้าคนเกาหลีเชื่อว่าถ้าได้จับน้องหมูอุดอุดจะเฮงเฮงปังปังเด้อการซื้อลอตเตอรี่ก็คือการเสี่ยงโชคกันเนาะงาไม่หลายใครไม่ย่อยก็บ่ได้สักตังดอกสูมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเมนูวันนี้ก็ไม่พ้นอาหารไทยอีกแล้วแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเมนูอะไรผักที่เกาหลีราคาช่วงนี้ก็แพงอยู่เด้อดูพริกสิขึ้นกิโล120 บาทแพงแต่แพงว่าแพงเนี่ยยังปรำปะเรือคิดถึงผักไทยบ้านเราเนาะถูกถูกเป็นตาซาวน์บักคักเลยใครอยากมาเที่ยวเกาหลีช่วงนี้รีบมาเด้ออากาศดีดีคิดว่าอีก2 วัน 3 วันหิมะตกแน่นอนซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้านไปทำงานกันเลยครับทุกคนเมนูวันนี้โอปป้าขอนำเสนอขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆอากาศมันหนาวขอซดน้ำปลาร้าร้อนๆมันคือสีมีแห้งเป็นตาสวงขั้นตอนแรกล้างผักเสร็จแล้วมาหั่นกะหล่ำเป็นชิ้นเล็กๆแบบพอดีคำวันนี้จะใส่หมูยอเกาหลีด้วย ยิ่งพูดยิ่งน้ำลายไหลหิวข้าวหั่นไปด้วยก็ชิมไปด้วยแซ่บๆล้างผักชีกินทั้งหมดไปเลยเพราะว่ามันแพงว้าวผักชีสวยมากทุกคนพร้อมดูคลังสมบัติหรือยังนี่ไงเครื่องปรุงต่างๆที่โอปป้านำมาจากประเทศไทยน้ำปลาร้านี้สำคัญเลยขับปะไดจ้านำน้ำปลาร้าต้มใส่ผงชูรสนิดหน่อยตามด้วยพริกป่นหอมๆโคเรโคเรให้มันเข้ากัน ชิมรสนิดหน่อย ใส่หมูยอลงไป อย่าลืมต้มขนมจีนด้วยครับรอบนี้ขนมจีนสวยสวยเส้นเหนียวเหนียวถูกใจโอปป้ามากเลยตันน้ำปลาร้าดัดลงไป Let's go ชน eating
โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ขั้นตอนแรก โรยผักกะหล่ำลงไปนิดหน่อย ใส่ผักชีโรยโรยด้วยเพิ่มความหอม บีบมะนาวเปรี้ยวๆเพิ่มความแซ่บ อ๋อ โคเรโคเรให้มันเข้ากัน หอมน้ำปลาร้า น่ากินบ่หิวข้าวบ่ คำเล็กคำโตโต เข้าปากโอปป้าไปเลย น้ำปลาร้าวันนี้แซ่บ อ๋อ อยู่เกาหลีก็กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าได้เด้อจ้า จำด้วยผักชีเกาหลี ผักชีเกาหลีแพงเด้อ ม้วนๆกินทั้งหมดเลย โอ้โห ปลาร้าเทศโอปาอยู่เกาหลีก็ คิดถึงอาหารไทยทุกวันทุกวัน อันนี้พริกเกาหลี ไม่เผ็ดเลยครับ คนเกาหลีเรียกว่า พริกแตงกวา นี่ จุ่มๆ แล้วก็อันนี้ผักกาดแก้ว สดสด สดชื่นมาก หมูยอนิดหน่อย ขนมจีนนิดหน่อย ผักชีนิดหน่อย ผักชีนี่มันหอมหอม วันนี้ขนมจีน จุ่มๆน้ำปลาร้า โอป้ามีความสุขมากเลยเพราะว่า โอป้าเอาน้ำปลาร้าจากไทยแลนด์ เมื่อไรก็กินอาหารไทยได้เลยจ้า น้ำปลาร้าไทยแลนด์เซ็กคักเซมเน่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ผักสดเกาหลีแข็งแรงมาก อยู่เกาหลีก็กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าได้เด้ออร่อยบ่